รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย่เย่เย่สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ หลังบ้านอาจารย์นูนครับวันนี้ วันว่างครับวันอาทิตย์ตอนนี้เราก็ มาหาตกหลิว หมวกหลิว มาหาตกปลาเล่นนะครับหลังคลองฮะ บ้านโปตายบ้านโปตาย <laughs> กลัวร้อน กลัวร้อน รู้สึกจะเกะกะหมวกแล้วเนี่ย เดี๋ยวครับโปต้องโปนูนครับวันนี้ ได้กี่ตัวกันแล้วไม่รู้ ของหลังบ้านนะบันเทิงแน่นอนครับ
เดี๋ยวมันก็รวมกันหมดวันนี้ก็กินวันเดียว เขาก็เอาคนนี้คนนี้ไป
เฮ้ย โอ้ยพี่ป้อง พี่ป้องนี่ตัวแรกด้วย โอ้ ปลาอะไรวะ
ปลาที่ต้องการ
ก็แทนที่จะแบบเป็นบ่อเหมาไว้ใช่200 300อะไรก็ว่าไปเฮ้ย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  ดุดุดุ
ใจเย็นใจเย็น
หลุดแล้วด้วย
ดูเขาดู ปล่อยเล่นให้เหนื่อยไปก่อน
มาแล้วครับโหไม่ได้สวิงกันมาเลยอ่ะ
เดินมันนู้นเลยป่ะ
ลงน้ำเลยลงน้ำ
เฮ้ยระวังขาดปล่อยเล่นให้เหนื่อยไปก่อนแล้วค่อยยก
ไม่จะยกไงอ่ะ
ยกไงอ่อนมากเลยก็ไม่เป็นไรเล่นให้เหนื่อยไปก่อน
ชนะเลยครับตัวแรกชนะเลยครับ
ขึ้นยังไง-10
เออ
เกิน
ไม่ได้สวิงกันมาด้วย
ไม่ใช่ปลาดุก-10 มึงพี่ว่าเอาสวิงไหมเนี่ยไม่ต้องขาดไปขาด
แล้วตกหลิวไม่เอาสวิงกันมา
ก็ตอนแรกว่าจะเอามา มึงอย่าดิ้นนะเว้ย ใจเย็นเฮีย
สายกี่ปอนด์10 ปอนด์ แต่ถ้าตั้งงั้นก็ไม่หลุดหรอกเพราะเบ็ดอ่อน แต่ปลาช่อนตัวใหญ่แต่ข้อมือเลยครับ เดี๋ยวจะนูนทำขาดแล้ว
หลังว่าหลังว่าแล้วหลังว่า
ไหนครับ
-10
-10
ผิดประเภท ประเภทแล้วประเภท
สัตว์มาไงวะ เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ด้วย กำลังกินเลยอ่ะ มาแล้วครับโปรต้องบอกโหกินนี่
โดนขิงมานานโดนขิงทั้งวันเลยเนี่ย
นี่
ปลาตาบอด
โอ้ปลาอยู่กลางแล้วจะใส่ยังไงวะ
แดกลึกด้วย
เกินหมดแหละ
วิ่งปี๊ดเลยกะไม่ช้อนกระดุก
ดีไม่ขาด
ไม่ช้อนกระดุกอ่ะเอ้ยก็ตัดไปเลยปลูกใหม่
เฮ้ยขาดมั้ง
ตัดผูกใหม่
ว่ากลับเราสวิงเนี่ยมั้ง
ไม่ต้องหรอกอย่างนี้แหละยกเอา วัดดวง
วัดดวงวัดดวง
ขอกระป๋องหน่อยครับ
นี่
มาหยิบเองครับ
มันก็กระโดดออกอะเดี๋ยวปลาช่อน
ไม่โดดทัน
เฮ้ยหมวกเฮ้ยหมวกทับได้มั้ย
เดี๋ยวไม่ได้เลย โน้ต โอ้น้ำแค่นี้ เรา เอาหญ้าเอาอะไรมายัด นี่นี่ใหญ่ เฮ้ยสู้หน่อยสู้หน่อย
มาแล้วครับ
โอ้โห เราเนี่ยดิพี่
ครับนะครับเป็นไงครับยอด ตัว5 โลได้ครับตัวนี้ โชว์กล้องเลยครับโชว์กล้องเลยครับ บึ้มบึ้มบึ้ม น้ำมันยังไงวะ
แรงได้อยู่
โอ้โห เฮ้ยมาแล้วนุ่น
มาหมออีกแล้ว
อ๋อ
โยนดินทิ้งอ่ะโอ้ยไม่มีใครให้ดู
มาอีกแล้วครับผม ปลาหมอซิ่งครับ อะไรน่ะ
น้ำเลย เอาดิ
โอ้โหกันนี้
ตึง
ตึง
ไม่ลุกดู เออติดเงี้ยงติดเงี้ยงยกเลยยกเลย ยกเลยยกเลยติดเงี้ยงอย่าให้มันหลุดเงี้ยงเออ
เอานะ
พันตัวมาเลย พันตัวมาเลย มาครับปลาไอ้ลื่น
ครับ
สิ่งที่ตามหาอ๋ออยู่นี่เองนี่เอง
นี่เป็นไงล่ะน้อง
มาแบบไม่มีการสู้เลยดูดิ เอายกยก
มาแล้วครับปลาดุก นี่สุดยอดครับนะครับปลาดุก
ยกยก
นี่สุดยอดครับ ในสุดก็ทำได้แล้วปลาดุก
เหนียว
ค่ะ
ปลาตาบอดไปเนี่ยแต่ละคน
หลักการหลักการ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ไอช่อนขวาไอ้ลื่นซ้าย
<laughs> อุ้ยแจกที่เลยครับ
เจ็บแล้วผมเนี่ย
ได้เลยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เหลือจานูนนะครับตอนนี้ กินได้กินได้
การเดินเข้ามาหมอ
นี่นะครับ เหยื่อเราใช้แน่ไส้เดือนนะ
Okay.
เริ่มบ่นแล้วครับ พอไม่ได้เริ่มบ่นแล้วนะครับตอนนี้
พยายามต่อไป
นะครับ
ล่องนี้
มันกินร่องนี้มันตกร่องนอก
คือ
ไม่ใช่ฮะ
อยู่ไปไปไปเร็ว ถอนเอาเร็ว รอเกิน คันนั้นซื้อดีไว้ก่อนที่ว่า <laughs> วัดเลยดูนะ
เดี๋ยว มาแล้วครับนี่ครับปลาหมอครับ
อะไรอ่ะ
รอไหลอะไม่ไหลอะ
เข้าดีนะ แล้วไม่เอามอไซค์มางานหยาบ
ไก่ เนี่ยปลาเล็กบานเลย ยายไหมครับยายไหมครับ
อยากหาตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้ว งานมาแล้ว
โอ้ดิแค่นี้ ดึงดิ
สายไหมสาย
แค่ต้นไม้เองโอ้โห
ว่าตัวใหญ่ มาแล้วครับ
เนี่ยเหยื่อเข้าอ่ะ
มาแล้วครับผมขยงน้อย
ว่า
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ยังไงว่าแล้ว มาแล้วลื่น สาวยกดิ ยกเลยเนี่ยตัวเนี้ยน้อย เดี๋ยวยกดิ
มาแล้วมาแล้วปลาดุกซิ่งมาแล้ว
เดียวแม่งเข้าจริง
นะครับโปรต้องตอนนี้ สุดยอดมาก
เปล่า
อาจารย์นูนว่าไงครับอาจารย์นูนต้องทำผลงานบ้างเนี่ย
สู้ไม่ได้นะครับมือแล้ว
มืออะไรอ่ะ
เราปลาเล็กปลาน้อยอย่างเดียวเลยอ่ะ
ถือสูงเลยดิโหถือจับตรงตะกั่วเนี่ย เนี่ย เอาครับผมตอนนี้ปลาดุกครับ นี่กินหลิวครับผมเหยื่อไส้เดือน
ดูมั่งใส่เสื้อเลย
ไหนมาประกองโอ้ <laughs> นี่ครับโปรต้องครับตอนนี้นำครับนำครับไอ้ลื่นไอ้ลื่น
เปล่าหายลื่นกันอยู่เอาแล้วเฮ้ยนั่นโอ้ยลื่นเหมือนกัน
โอ้ย อะไรอ่ะอ๋อไอ้ลื่นจิ๋ว ทีมงานมาประกงครับตอนนี้ได้ลื่นจิ๋วมานะครับ แหย่งน้อย
เหลียงจิ๋ว
ยังจิ๋วด้วย โอ้ยเอาเว้ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้นะครับ ยังมีเวลาครับยังมีเวลาครับ เบ็ดกูหายไปแล้วครับ ทุนหายหมดแล้วครับ
ที่หัวไม่ต้องกองครับพี่นะ แม่งแบกเลยครับพี่
หวนพุ่งไปไหน
ที่หัวคนฮุกแล้วมันเข้าไปเลย เจียวบัวมาเลย ปลายยอดมันเป็นไง
เอ๊ะเดี๋ยว ไม่รู้อะ
นี่ที่พักคันนี่ ดู ที่พักคัน
นั่นเหรอ ไม่ไหนแล้วอ่ะ
อารมณ์นี้ลงไม่ได้นะ
ฮะ
บอกพี่เมียวอ่ะลูกเท้าติดหน้าก็ติดเลย
ปลาต้องมาว่ะ
เอาแล้ว
ใช่
เอาแล้วอ้าวไอ้เหี้ย เอาแล้วไอ้ตากาดได้ใหญ่เลยอะ หนักตึ๊บเลย
แต่กูสงสัยตรงไหนวะทำไมไม่ดิ้น
ไม่ดิ้นวะ แล้ว
อ้าว
อีสาน
ตัวใหญ่วัดลอยเลย
วัดลอยวัดลอยนี่ไหลไหล
นะ
มาแล้วครับ ไหนวะ มาแล้วครับผม ถ้าคนเล่นเมงโกสบายไปที่ไหนก็มีให้เล่นนะ
ไม่เสียตังค์ด้วย
ไม่เสียตังค์เลยพี่
เชิญเลยเชิญนะ
ให้เราอย่างพี่เมียบอกอ่ะ
เหยียบหมดเลย
ปลากำลังเข้านะ
เหยียบหมดทำไงอ่ะ ไปครับผมหมดคลิป วันนี้ไม่ไหวแล้ว
หนาวปึ๊บเลยพี่เมียนะ
หลังบ้าน
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ